สวัสดีครับ พบกับรายการ What ศัพท์กับ NARIT ซีซั่นที่ 2 เพลงนี้มีเรื่องดาราศาสตร์ทุกคนเคยฟังเพลงนี้กันไหมครับ
หลุดวงโคจรของเธอไปไกล
ใช่แล้วครับ EP นี้ขอหยิบยกคำว่าวงโคจร จากเพลงหลุดวงโคจรของศิลปินพลูโตเป็นยังไงนั้นไปรับชมกันครับ วงโคจรคือเส้นทางการเคลื่อนที่ของวัตถุที่กำลังโคจรภายใต้แรงโน้มถ่วงของวัตถุใดวัตถุหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่น หากเราทำการขว้างก้อนหินก้อนหนึ่งไปข้างหน้า จะพบว่าสักครู่หนึ่งก้อนหินก้อนนั้นก็จะตกลงมาสู่พื้น และหากเราทำการขว้างก้อนหินก้อนเดิมใหม่อีกครั้งหนึ่งด้วยแรงที่มากกว่าเดิม เราจะพบว่าก้อนหินก้อนนั้นก็จะใช้เวลานานขึ้นกว่าจะตกลงมาถึงพื้น หากเราทำการขว้างก้อนหินก้อนนั้นด้วยแรงที่มากพอ เราจะพบว่าก้อนหินก้อนนั้นจะอ้อมไปยังฝั่งหนึ่งของโลก ก่อนที่จะตกลงมาเป็นรูปวงรี เราเรียกสิ่งนี้ว่าวงโคจรครับ ซึ่งวัตถุทุกอย่างที่ลอยอยู่ในอวกาศล้วนแล้วแต่อยู่ในวงโคจรด้วยกันทั้งสิ้น โดยวงโคจรของวัตถุในอวกาศนั้นมีหลากหลายรูปแบบด้วยกัน ทั้งวงโคจรแบบวงกลม วงรี พาราโบลา หรือแม้กระทั่งไฮเพอร์โบลานั่นเองครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ และ EP หน้าจะพบกับเพลงไหน และคำศัพท์คำอะไร ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ